ประเทศไทยกำลังตกอยู่ในอันตราย เงินทุนสีดำกำลังคืบคลานเข้าสู่ระบบการเมือง และหากเราไม่ทำอะไรสักอย่างก่อนการเลือกตั้งครั้งหน้าประเทศอาจถูกยึดครองโดยกลุ่มคนที่พร้อมจะซื้อทุกอย่างแม้กระทั่งความยุติธรรม คุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธุ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยออกโรงเตือนรัฐบาลอย่างหนักถึงภัยคุกคาม จากขบวนการสแกมเมอร์และเงินทุนสีดำที่กำลังกัดกินประเทศไทย วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณหญิงสุดารัตน์ ให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์ที่น่ากังวลนี้ โดยเน้นย้ำว่าปัญหาสแกมเมอร์ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้เป็นเพียง ยอดภูเขาน้ำแข็ง ของปัญหาการทุจริตที่ฝังรากลึกในสังคมไทย มีเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจนอกกฎหมายสูงถึง แปดจุดเจ็ด ล้านล้านบาท ตัวเลขนี้มันน่าตกใจมากนะครับ คุณหญิงสุดารัตน์จึงเรียกร้องให้รัฐบาลภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีอนุทิน ชาญวีรกูล เร่งดำเนินการแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจัง โดยเสนอให้เปลี่ยนวิกฤต ให้เป็นโอกาสเปลี่ยนประเทศไทย จากที่ถูกมองว่าเป็นศูนย์กลางการฟอกเงิน ให้กลายเป็นศูนย์กลางการปราบสแกมเมอร์แทน แต่เรื่องมันไม่ง่ายอย่างนั้น คุณหญิงสุดารัตน์ชี้ให้เห็นว่าเงินทุนสีดำเหล่านี้กำลังแทรกซึม เข้าสู่ระบบการเมือง เตรียมพร้อมที่จะซื้อนักการเมือง และพรรคการเมืองต่างๆก่อนการเลือกตั้งครั้งหน้าลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าคนเหล่านี้เข้ามามีอำนาจพวกเขาจะทำอะไร พวกเขาจะสามารถควบคุมระบบยุติธรรม และใช้เงินซื้อทุกอย่างที่ขวางหน้าได้ ดังนั้นคุณหญิงสุดารัตน์จึงเรียกร้องให้รัฐบาลแสดงความกล้าหาญในการล้างบาง กลุ่มคนเหล่านี้ให้หมดสิ้นก่อนที่อาชญากรข้ามชาติจะสามารถยึดอำนาจรัฐในการบริหารประเทศและควบคุมอำนาจหลักทั้งสามไว้ได้ทั้งหมด และนี่คือจุดที่อาจทำให้เกิดความเห็นต่างเมื่อถูกถามถึงกระแสข่าวที่นายกรัฐมนตรีเปรยถึงการยุบสภาหากถูกกดดันด้วยการอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณหญิงสุดารัตน์แสดงความไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง โดยมองว่าการยุบสภาในสถานการณ์เช่นนี้จะเป็นตราบาปของนายกรัฐมนตรีเพราะเป็นการหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ และไม่ใช้อำนาจที่มีอยู่ในการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง คุณหญิงสุดารัตน์ย้ำว่านายกรัฐมนตรีควรใช้โอกาสและอำนาจที่มีอยู่ในการล้างบาง คนเลวและระบอบคอร์รัปชันออกจากประเทศ เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายหลักของพรรคไทยสร้างไทยที่มุ่งสร้างการเมืองสุจริต โดยเสนอมาตรการที่เข้มข้น เช่นการเพิ่มโทษประหารชีวิตสำหรับผู้ทุจริตขั้นร้ายแรง และการเพิ่มอำนาจ ให้ประชาชนสามารถถอดถอนองค์กรอิสระได้ คุณหญิงสุดารัตน์ยังกล่าวเสริมว่า หากรัฐบาลไม่สามารถแก้ไขปัญหาสแกมเมอร์ และเงินทุนสีดำได้อย่างเด็ดขาด ก่อนการเลือกตั้งครั้งหน้าการเลือกตั้งครั้งนี้อาจกลายเป็น หายนะสำหรับประเทศชาติ เพราะเปิดโอกาสให้กลุ่มคนเหล่านี้เข้ามามีอำนาจและควบคุมประเทศไทยอย่างเบ็ดเสร็จ แล้วคุณล่ะคิดอย่างไร คุณเห็นด้วยกับการที่นายกจะยุบสภาเพื่อหนีการอภิปรายหรือไม่ คุณคิดว่ามาตรการที่เสนอโดยคุณหญิงสุดารัตน์จะสามารถแก้ไขปัญหาได้จริงหรือไม่ ร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้ในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างนี้ครับ เพราะอนาคตของประเทศไทยอยู่ในมือของพวกเราทุกคน